ในผืนทรายที่เวิ้งว้างและแห้งแล้ง มีสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่โดดเด่นด้วยหนอกและท่วงท่าอันสง่างาม นั่นคืออูฐ สัตว์ที่ได้รับการขนานนามว่าเป็นเรือแห่งทะเลทราย ด้วยความสามารถอันน่าทึ่งในการดำรงชีวิตอยู่ได้ในสภาพแวดล้อมที่โหดร้ายที่สุดแห่งหนึ่งของโลก อูฐเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในวงแคเมลิเดแบ่งออกเป็น สอง ชนิดหลักคือ อูฐโหนกเดียว หรือ Dromedary Camel พบมากในตะวันออกกลางและแอฟริกาเหนือ อูฐสองโหนก หรือ Bactrian Camel พบในเอเชียกลาง มีขนหนากว่าเพื่อทนทานต่อสภาพอากาศที่หนาวจัดในฤดูหนาว สิ่งที่ทำให้อูฐเป็นสัตว์ที่เหมาะกับทะเลทรายคือ การปรับตัวอันน่าทึ่ง โหนกบนหลังของอูฐไม่ได้เก็บน้ำแต่เก็บไขมัน ซึ่งสามารถถูกเผาผลาญเป็นพลังงานและน้ำได้เมื่อจำเป็นทำให้พวกมันสามารถอยู่ได้ โดยไม่ต้องกินอาหารและน้ำเป็นเวลาหลายวันหรือหลายสัปดาห์ นอกจากนี้อูฐยังมีลักษณะพิเศษอื่น ๆ ที่ช่วยในการเอาชีวิตรอด นั่นคือ จมูกสามารถปิดได้เพื่อป้องกันทรายเข้า ขนตาหนาและยาวถึง สอง ชั้น ช่วยป้องกันทรายและแสงแดด เท้ามีลักษณะแบนกว้างและนุ่ม ช่วยให้เดินบนผืนทรายร้อนๆ ได้ไม่จมหรือจมไม่ลึก ความสามารถในการดื่มน้ำ อูฐสามารถดื่มน้ำได้ในปริมาณมหาศาลถึง หนึ่งร้อย ลิตร ในเวลาเพียงไม่กี่นาที เพื่อชดเชยการสูญเสียน้ำในร่างกาย อูฐเป็นสัตว์ที่กินพืชเป็นอาหาร พวกมันสามารถกินพืชทะเลทรายที่มีหนามและมีความกระด้างได้ โดยไม่ได้รับบาดเจ็บ เพราะมีปากที่แข็งแรงและฟันที่แข็งแกร่ง อูฐถูกนำมาใช้ประโยชน์โดยมนุษย์มานานเป็นพันปี ทั้งในการเดินทางขนส่งสินค้าในทะเลทราย การให้นม เนื้อ และขน ถือเป็นส่วนสำคัญของวัฒนธรรมและการดำรงชีวิตของผู้คนที่อาศัยอยู่ในแถบทะเลทราย แม้ว่าอูฐส่วนใหญ่จะเป็นสัตว์เลี้ยง แต่ประชากรอูฐป่าก็ยังคงมีอยู่ และบางชนิดก็เผชิญกับภัยคุกคามจากการสูญเสียถิ่นที่อยู่และแหล่งน้ำ อูฐคือสัญลักษณ์ของความอดทนและความแข็งแกร่ง เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความสามารถของสิ่งมีชีวิตในการปรับตัวเพื่ออยู่รอดในสภาพแวดล้อมที่ท้าทายที่สุดบนโลก